สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับกับผม Winya พาเที่ยว แล้วธุระแล้วนะครับก็สิกลับบ้านนะครับตอนนี้อยู่ การไฟฟ้าขนส่งมวลชนนี่ครับอยู่นี่แล้วนะนะครับ นี่แหละอ้าวสิกลับบ้านมาเนี่ยสิไปยังไดสิขึ้นถนน มอเตอร์เวย์จุดใดไปเบิ่ง <laughs> พี่น้อง เอา นะครับบ่เคย มาจากเทียเอาขับรถก็ เดาๆไปพี่น้องนะ รถก็หลายหลาย นำก้นแซวสะอยู่ ครับ ไปพี่น้องไป อืมนี่ครับ ไม่หยังนี่นี่ไม่หยังเนี่ยอาคารหยังนี่ อาคารอะไรเนาะนี่ นั่นอาคารจอดรถโอ้ จอดแล้วจอดจอดแล้วจอด สิมันในเขต ไหนเนาะพี่น้องนี่เบิ่งกัน ผมว่ามันก็สิเป็นอู่รถซะได้บ่พี่น้องนี่ นี่ นะครับรถหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อ รถหลายๆนะครับเนาะจักหมู่ใดบนห้องใดอยู่รถพี่น้องเอ้ย ตึกอาคารที่เราเห็นนี่ แสดงว่าสถานี รถไฟฟ้าคือดีเนาะนี่พี่น้องนี่เนาะข้างๆนะ โอ้ปวดโป้หมู่หมึกแตง นะครับ อ่าถ่ายถ่ายไปได้ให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 ้มือกล้อง สำรองนะพอขับรถในกรุงเทพขับไป นั่นบ่ได้นะครับเอาตอนนี้ สีมาทางทางด่วนนี่ละทางด่วนเลยนะครับอยู่ที่เราเห็นอยู่เนี่ย แล้วอาจจะออกซ้ายไปนี่ละ นะครับว่า มันสิไปทะลุออกซ้ายไปติดตามพี่น้อง ไปเบิ่งไปเบิ่ง เอาไป พูนนะสะพานกลับรถผันว่า กลับรถเราไปเฮ้ามันไปขึ้นหมองใดพี่น้องจักหมองใดเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยนี่ บ่ทันฮู้ว่าหมองใดไปเบิ่งไปเบิ่งนำกันนะครับ โอ้ตึกยังไม่ใหญ่โพดใหญ่โพดแท้นี่ โอ้เบนตึนไหม นะครับ โอ้ย นี่แหละครับกรุงเทพเวียนหัวไปเบิดเลยพี่น้อง ถนนหยังน้อนี่บ้านนี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่ง สะพานกลับรถเพิ่นว่า ชิด ชิดขวาโอ้กลับรถชิดขวา มันยังเพิ่นให้ลูกศรเหลืองๆมันยังเนี่ยเส้นลัดเหรอลัดไปซ้ายพี่น้องเอ้ย ข่อยบ่ลัดแล้วข่อยอยู่ถนนใหญ่เพีย ถนนกาญจนาภิเษกนั่นน่ะถนนกาญจนาภิเษกอยู่ข้างหน้านี่ บางบางปะกงชลบุรี ถนนกาญจนาภิเษกนี่ละเฮาสิไปถนนกาญจนานี่ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับมันสิขึ้นหม่องใดเดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้อง ไปติดตามเบิ่ง ถนนกาญจนาภิเษกนะครับถนนหยังน้อนี่พี่น้องถนนอิหยังน้อ ตัวนี้น้อ นอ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  ถนนกาญจนาภิเษกนะครับเบิ่งเฮาแสดงเฮาจะขึ้นไปถนนกาญจนานี่ จะขึ้นช่องนั้นเด้อพี่น้องขึ้นช่องนั้นผิดเด้อไปกลับรถเด้อนั่น อย่าลืมนะครับขับรถในเขตนี่โอ้ย ครับ สอขอนแก่นเพิ่นว่าเอ้า <laughs> อยู่ในกรุงเทพมีสอขอนแก่นพร้อมอิหยังเนาะพี่น้องเอ้ย เอาเอาไปเบิ่งพี่น้อง ขับรถบ่เคยมาจักเที่ยได้เส้นนี่สิบอกให้เด้อ ครั้งแรกเลยนี่บ่ต้องจับ จี พี เอส เลยนะครับนี่ ไปมั่วๆเดาๆมันเห็นมองป้ายเอาแนมป้ายเอาเด้อพี่น้อง แนมป้ายเอาเด้อนี่ ครับแนมป้ายเอานะครับแนมป้ายเอานี่ นะครับอ่ะไปไปฮอดไซ ไปฮอดไซพี่น้องเบิ่งกันนะครับเนาะ ตอนนี้ Winya กันขับรถ เบิ่งถนนทางออกทางเข้าอย่างเดียวมันจะเชื่อมใส่ กาญจนาภิเษกเลยเอา ข้างหน้าป้ายแหล่ๆเขียวๆมันยังข้างหน้าเดี๋ยวเบิ่ง โอ้บางแก้วยังทางคุณอ่ะหนึ่งกิโลเมตรทางออกแสดงว่าทางด่วนนะพี่น้องทางด่วนเนาะทางด่วนทางด่วนทางด่วน ไปเบิ่งไปเบิ่ง ปั๊มยังคือบ่เคยเห็น พี เอส นะ พูดอ่ะกาญจนาภิเษกสิตรงไปพูดละพูดเห็นป่ะครับ รีบรีบรีบอยู่พุ่น ขับซาบ่ได้พี่น้องข้างหลังเขาใจจี้ตูดมาจี้ตูดมา รถ บางปะอินบางนานี่นี่นี่ครับตรงไปนี่ละบางอินบางนาตรงไปนะครับ ชลบุรีออกขวามือเด้อ นะครับขวามือเขาจะไปชลบุรี โอ้ถนนนี่ ใส่นอถนนพี่น้องนี่พี่น้องเอ้ย มันอยู่หม่องใดนอบาทของ ของจุกโลกกรุงเทพนี่ อืม ถนนตรงนี้ไปชลบุรีบางนา อันนี้กาญจนาภิเษกนะเขาแลนไปเส้นนี้ผมว่ามันเขตบางนาละมั้งนี่พี่น้องนี่ นะ เขตบางนาแล้วล่ะนี่ ผมว่าเด้อนี่เด้อนี่พี่น้อง เดี๋ยวสิขึ้นทางด่วน รถอ่ะรถเห็นบ่ขึ้นจะออกออกนี่รถก็ได้ บ่คิดว่าเฮามานำกลนี่เลย นะครับ โอ้ โอ้ยไปมาแลนโอ้ กาญจนาภิเษกกาญจนาภิเษก ลาดกระบังโอ้ลาดกระบังเลยเด้อเขตบางลาดกระบังนะครับเด้อ ครับเขตลาดกระบังแล้ว นะครับ ไปทางไหนพี่น้องทาง โอ้อยากขึ้นทางด่วนเด้คือเป็นเท่เลยว่ะ ขี่รถเลาะข้างเทิงข้างล่างมันบ่มันคือข้างเทิงนะนะพี่น้องเนาะ ขึ้นสะพานมันคือสิชั่วแต่ว่า ขึ้นสะพานทางด่วนกาญจนาภิเษก อาลาดเลย อืม แหมมันจะมีบอกอยู่แล้วครับเนาะ ผมว่าอยู่เขตนี้คุ้นๆนะครับเคยสมัยก่อน สมัยเป็นบ่าว นะเคยมาขับรถอยู่แถวนี้ล่ะ คันจำบ่ผิดเด้อพี่น้องถ้าจำไม่ผิดเนาะ เออ อาจสิเคยเคยมาขับรถอยู่แถวนี้สมัยตะกี้นะครับ มันเขตบางนาเขตบางวัวเนาะเขตนี้เนาะ บางปะอิน อืม รามคำแหง นั่นพี่น้องกาญจนาภิเษกอยู่หน้าเฮา อันนี้ทางด่วนมอเตอร์เวย์ไอ ไปทางชลบุรีนะครับเนี่ยทางนี้นะครับชลบุรี พุ่นเข้าไปพุ่นพุ่นถนนกาญจนาภิเษกพระรามสองพุ่นอ่ะโอ้นน่ะที่นอน โอ้ไปใส่หน้าตั้งก็ได้ พุ่นน่ะเห็นบ่รถพี่น้องเห็นบ่พุ่นอ่ะ เขาจะมาขับอึกยักอึกยักบ่ได้ไปแน่พี่น้องเนี่ยเบิ่งดูเอาผู้เลี้ยวผู้ออกผู้เข้า <laughs> เอา โอ้ยปวดหัวนะมุเจ้าเด้นะผู้เข้าผู้ออกผู้ออกผู้เข้า เอา ไปครับพี่น้องบ่ว่ากันรถในกรุงเทพคันบ่ไปก็บ่ได้ไปนะครับ นะครับ อ่ะ นะครับดีเลย Winya เคยมาขับอยู่แถวนี้นะครับนะ แถวบางวัวแถวนี้แหละครับนี่แถวนี้บางวัวบางอย่างนี้ล่ะ เขาเอิ้นเขตยังไง บางหน้าเนาะนะครับเนาะเขตเขตนะ อ่านั่นกาญจนาภิเษกนะครับ กาญจนาภิเษกสิออกเลี้ยวซ้ายจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ กาญจนาภิเษกนั่นน่ะนั่นน่ะ เลี้ยวซ้ายนั่นน่ะพี่น้องขึ้นบ่ สุวรรณภูมิ กาญจนาภิเษกนี่ละนี่ละพี่น้องสิขึ้นข้างหน้าเฮานี่ละ เอา เนี่ยเนี่ยกำลังสิไปขึ้นอยู่นี่แหละพี่น้อง กาญจนาภิเษกนี่ละ โอ้ยแม่นแม่นี่บางปะอินบ่พี่น้องอยุธยานี่บ่พระรามสองนี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ละนี่ละ นั่นเห็นบ่ นั่นละเปิดไฟเลี้ยวขึ้นเลยครับบางปะอินนั่นน่ะนะครับขึ้นหันเลยพี่น้อง จะไปขึ้นเส้นนี้ได้เส้นนี้บ่แม่นได้นี่อ่อนนุชได้นี่ไปอ่อนนุชได้นี่ เอามาเส้นนี้นี่นี่ เนี่ยอันนั้นพระรามสอง เอามาเส้นนี้เอามาล็อกนี้นะครับนี่นี่บางปะอินชลบุรี บางปะอินนี่เขาจะไปบางปะอินนะครับนะเขาจะลืมบางปะอินเด้อ นะครับอ่าดีแล้วครับ ขึ้นมาเลย อ่านลาเลยขึ้นทางด่วนแล้วครับ หมู่บ้าน Winya มา บ่ลงลงพุ่นเข้าไปพุ่นเขาอ่อนนุชนะครับเข้าไปอ่อนนุชเนาะ โอ้มันสิออกมาทางบางนาพี่ล่ะ ไปเชื่อมถนนมอเตอร์เวย์แล้วพี่น้อง เชื่อมแล้ว เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่นี่ถนนมอเตอร์เวย์เฮาอยู่ใส่หัวมือนี่ นะครับ ถนนมอเตอร์เวย์เฮา นะครับ นี่ โอ้งงอยู่เด้ครับพี่น้องเนาะคันคนบ่เคยมาอีหลีนี่งง งงทั่วทีปทั่วแดนเลยล่ะไป นะครับงงงงทั่วทีปทั่วแดนแท้ๆนะครับงงทั่วทีปทั่วแดน นะครับก็คือถนนตัวนี้นะครับสิไปลงพุ่นละไปเชื่อมพหลโยธินพุ่นละนะครับ พุ่นละอืม เชื่อมพหลนั่นแหละพี่น้อง ไปเบิ้งน้ำการพี่น้องไป นี่มาเชื่อมกันแล้วพี่น้องเอา รถเบิ้งรถขวามือนะครับเพิ่นก็ล่าจากพุ่นพุ่นอ่ะ เห็นปะ โอ้ยอาดลาดเลยบ้านนี้พี่น้อง ยาวอาดลาดแล้วนะครับออกจากกรุงเทพมางงเต็ก <laughs> ขับรถในกรุงเทพงงจะว่าซอยใดตอกใดพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองนะครับนี่ อาดลาดเลยพี่น้องเมื่อวาน Winya ก็ขับมาทางนั้นละทางไปเลี้ยวก่อนนะครับไปเลี้ยวลงก่อน นะครับ อืมนี่แหละครับพี่น้อง ย้อนเฮาบ่ไว้มาดูนะ บ่ต้องแปลกใจแต่ว่าคนในกรุงเทพเองมันขับรถเก่งกับเพิ่นขับคู่มือนะครับขับในซอกในซอย นะครับในกอกในซอยต่างๆ เพิ่นก็สิฮู้นะครับเนาะ ขับในตอกในซอยใน ที่ต่างๆเพิ่นก็สิฮู้เส้นทางดี บ่คือบ้านเฮาเด้บ้านเฮาขับลงทุ่งลงทามีแต่ป่าหญ้า ขี้หินแห่ไงกุ๊บแม่นบ่ นะครับ นั่นแหละเฮาก็ เลย บ่ชำนาญทางนะครับในกรุงเทพเนาะ เข้ามาหลงบ่ลึงบึงเปื่อยไปเบิด นะครับ จี พี เอส บ่บอกก็จักก็บอกจังไดขึ้นไปทางด่วนเลี้ยวซ้ายเพิ่นว่า ขึ้นทางเดินทางด่วนมาแล้วเลี้ยวขวาเพิ่นว่าโอ้ย มันสิเลี้ยวใส่อีแม่ทางด่วนทั้งทางด่วนเนาะ เจ้าก็บอกข่อยจังไดเจ้าก็ได้ บ่ได้ตนข่อยแหน่ข่อยเข้ามา ยึกยักยึกยักอยู่เทิงนี่เขาก็สิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายเห็นบ่ล่ะ ครับเบิ่งดูรถหลายส่ำใดพี่น้อง รถใส่ทางด่วนหลายส่ำใดพี่น้องพิจารณาพิจารณาซ่อมเบิ่งเด้อ มือหนึ่งใส่จักร้อยพันคันจัก เบิ่งดูครับ เตรียมกระตังไว้เด้อเตรียมกระตังไว้ไว้จ่ายเนาะ หาแบงค์ ห้าสิบก็ได้ จะสามสิบบาทได้ยังไงจังว่า อย่าแบ่งร้อยอย่าแบ่งพันเลยเขาบ่ทอนให้เด้เขาถิ่มเลยนะ ต้องแลกมือเลยแบงค์ยี่ แบงค์ยี่สองใบก็ได้มีบ่ นะครับความเร็วเพิ่นก็จำกัดความเร็วอยู่เด้นะครับเนาะ จำกัดความเร็วอยู่ นะครับ ด่านชั่งน้ำหนักเพิ่นว่านะครับ อ่ะให้ลูกคุยโทรศัพท์กัน ครับก็คือเลี้ยวซ้ายว่างั้นก็ไป สนามบินสุวรรณภูมิเนาะ สุวรรณภูมิครับ
ก็จะค่อยคุยกับเขาไป
<coughs> ขออนุญาตไอ <coughs> คันเลี้ยวซ้ายว่างั้นก็ไปสนามบินสุวรรณภูมินะครับนะ เฮาสิตรงอย่างเดียวไปออกพุ่นล่ะ ครับลงถนนพหลโยธิน
ค่อยค่อยค่อยเว้าเอา เงินเราบ่ดีได้เว้าหลายเขาสิฆ่าถิ้มแล้วมัน ส่ำเขายืมเงินเรานั่น เออ เออ เดี๋ยวเบิ่งก่อนไปเรื่อยเรื่อยค่ำไสก็สินอนหั้นล่ะ แม่นนอนก็สิแม่นช่วงโคราชพู้นล่ะมั้งสิค่ำ เฒ่าแล้วแฮ่งตาบ่ดี
เขตนะครับเนาะกรุงเทพ เขตกรุงเทพนะครับไป
อืม แม่ แม่ย่าโมติสิได้เข้าไปบ่บุ เดี๋ยวเบิ่งก่อน
เอาเบิ่งถนนหนทางยังยัวเยียไปเบิดแล้วพี่น้องเนาะโอ้ พู้นน่ะ อืมฮะ
ครับครับเดี๋ยว อั่นฮอดไสแล้วแม่สิโทรบอกเด้อ
ครับ
คันค่ำไสก็สินอนหั้นเดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง
บ่บ่หลงแล้วล่ะตอนนี้บ่หลงแล้วอ่า
ครับครับ
สนามบินสุวรรณภูมิโอ้ทางด่วนอีหยังนะครับเนาะ บาดนี้อันนี้เราสิออกไปทาง ถนนพหลโยธินนู่นน่ะถนนพหลพุ่นน่ะนะครับเนาะเฮามุ่งหน้าพู้นแต่ว่าผู้เขาเจ้าสิไปสนามบินสุวรรณภูมิก็สิไป ยูเทิร์น วกนะครับวกไปนะครับนะ นะครับ พุ่นล่ะวกไปทางพุ่นล่ะนะครับไปทางสนามบินสุวรรณภูมิออกทางขวามือเราพุ่นล่ะนะครับนะ ครับ เฮ้ยพี่น้องเอ้ยทางด่วน ทางด่วนรถนี่ว่าป๊าด นะครับ ทางด่วนนี่รถรถหายหลายหายเพราะว่าสิเป็นทางมุ่งหน้าไปทางพหลเพราะมันสิมุ่งหน้ามาทางชลบุรีนะโอ้อยู่เยียเบิดเลย โอ้รถใหญ่ก็หลายพี่น้อง อืมๆเบิ่งเบิ่ง เนาะ รถไปว่าฟังจะไปใส่แนวรถนะอ๋อมีฮอดรถปรับอากาศพี่น้อง คุณลุงสิพยาบาลยังอยู่พุ่นนี่ไง นะป๊าดรถปรับอากาศก็มีครับ มันโพดโพเนาะ ครับหลายหายหลายโพ พุ่นน่ะเมืองกรุงเทพพะแนมไปพุ่นเมืองเทพนะครับนะพุ่น อากลากอยู่ครับพุ่นไปนอนในกรุงเทพ นอนบ่ใครหลับเลยพี่น้องมันเปลี่ยนทีเนาะมัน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 เปลี่ยนทีเนาะ ด่านเก็บ ค่าผ่านทาง เห็นไหม ทับ ช้างสองเด้อนี่ นะครับรามคำแหง รามอินทราบางปะอินเขาตรงไปอย่างเดียวนะครับ เขาจะขึ้นผิดเด้อจะเข้าผิดลงผิด อันผิดช่องไปบ่ได้กลับเด้อครับไปยาวหาลาดหาลาดเลยเด้ นะครับส่วนมากเนาะ การทันเข้าช่องผิดมันไปยาวเลยนะครับนะ เฮาไปตัวนี้เฮาไปอย่างเดียวนั่นล่ะพูนไปจ่ายเงินอยู่ตอนเฮาสิลงพุ่นนะครับ เนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้รับบัตรดอก นะครับ แต่ว่าตะกี้ Winya เคย ไปอ่าขับ ถนน พระรามสองนะรู้สึกว่า ได้เก็บ ได้เก็บไหมได้เก็บ เพิ่นเก็บเงินไหมครับ นี่ ลำลูกกาบางปะอินเนี่ยตรงไปเนี่ยรามอินทราเนี่ยครับตรงไปเดี๋ยวเฮาอยู่ได้นี่นะครับเนาะ อันออกเลนซ้ายมือนี่สิไปรามคำแหงนะครับเสรีไทย ครับไปแนวนั้นนะครับเนาะ เงินสดนี่ มันสิบอก เก็บเงินนะครับเนาะ เอาเฮาสิไปช่องนั้นเฮาอยู่ช่องช่องนี้นะครับเฮาบ่แม่นอัตโนมัตินะเฮาสิช่องนี้นะ เอาตังออกมาด้วยเตรียมตังเอาไว้ด้วยเด้อ
มาแล้วตั้งนานแล้วไม่จับจ่ายสักที
นะครับเฮาต้องเสียเงินด้วยครับแลนถนนนี่ <laughs> มันเป็นทางด่วน นะครับทางด่วน นะครับ อันเลนขวามือเฮาจะเข้าเด้อคันเฮาบ่มีบัตรเขาเรียกว่า เอ็ม เอ็ม ฟอร์ดนี่ยังนั่นน่ะนะครับ นั่นแหละครับมันห้ามห้ามรถไม่ลงทะเบียนคือรถสำหรับเขาเจ้าลงทะเบียนนะครับจังจังจังได้ไปตรงนั้นนะครับ เฮาต้องมาเส้นนี้นี่เงินสดและบัตรนี่ล่ะเฮาต้องมาช่องนี้นะครับเด้อ ช่องขวามืออย่าเข้าไปเด็ดขาดที่มันเป็นสีน้ำเงินเส้นนั่น นะครับ มันบ่ได้นะครับเด้อนี่เฮาต้องเข้ามาช่องนี้เนาะ เนี่ยเฮาต้องเสียเงินนะครับเด้อเป็นเงินสดเด้อนี่เด้อนี่เฮาได้เสียเงินนะครับนี่ นะครับอ่ะ ถือไว้ถ่ายด้วยเอาถ่ายไว้ตอนเสียเงินด้วย คนละสามสิบใช่ไหมมันบอก นะครับ คนละสามสิบบาทเราต้องไปจ่ายมัน ต้องจ่ายนะครับวิ่งถนนเขาต้องจ่ายเด้อนี่จะบอกให้ นะครับ งั้นแล้วตอนลงได้เสียอีกเลยพี่น้องอันนี้ขึ้นช่วงบางหน้ามาเด้ครับช่วงขึ้นบางหน้ามานะครับขึ้นในช่วงบางหน้าเลย นะครับ แต่บางปะอินเขาต้องอยู่เลนนี้นะครับเพราะว่า รามอินทราบางปะอินเขาต้องอยู่เลนนี้นะครับเนาะ เพราะว่า อ่าจังใดอ่ะเขาจะไปช่องพิษนะครับคันไปเส้นถนนรามคำแหงมันสิได้เลี้ยวซ้ายขึ้นไปเลยเด้มันบังคับเลี้ยวไปเลยเด้ครับตีเขาบ่ได้เด้ นะครับพี่น้องนะมันสิมันสิโดนบังคับเลี้ยวขึ้นไปเลยเด้นะครับ คันเฮาอันนี้เว้าถึงผู้บ่เคยขับรถเข้ามาในกรุงเทพนะเฮาเข้ามาแบบ เบิ่งเบิ่งถนนเห็นบ่นี่เพิ่นกั้นไว้เด้เฮาบ่ได้เข้ามาเด้ครับเข้าบ่ได้เด้ อันนั้นสำหรับเพิ่นบ่ลงทะเบียนไว้เสียเงินนะครับ แล่นผ่านจิ้วจิ้วบ่ได้จากจกเงินน่ะไป นะครับ เห็นบ่หันไปเข้าช่องนั้นนี่บ่ได้เด้ครับเข้ารามคำแหงเด้พี่น้องนั่นน่ะ เล่นเล่นสายมือสุดน่ะ เล่นสายมือสุดเห็นบ่ไปรามคำแหงเด้ครับช่องนั้นนะครับเฮาสิไป นั่นนั่นเข้าช่องนั้นบางปะอินอ่ารามคำแหงเขาต้องอยู่ช่องกลางนะครับตอนมาจากกันเขาสิไปบางปะอินนะครับ นี่นะครับมันบ่คือกันเด้เข้าช่องผิดแล้วไปบ่ถึกเด้ครับ บัดนี้เฮาสิเสียเงินแล้วสิเข้าทางนี้เข้าบ่ได้เด้นี่มันยากเด้ครับเด้อ นะครับ นี่ มันก็ยากครับขับขับรถในกรุงเทพมันก็สิยากจักหน่อยเพราะว่าเราต้อง มีกฎมีระเบียบมีวินัยต่างๆนะครับเนาะ ครับ เสียเงินแล้วเขาต้องแล่นอ่านละอันนั้นมันมัน เสียเงินนะครับเนาะเสียเงินเด้อนี่ เราเสียเงินเด้อนี่ นี่นะครับขับรถในเขตมันรถกะหลาย นะครับต้องเสียเงินนำครับช่องนั้นบ่ฮู้ว่าเป็นบัตรอีสิบบาท อีสิบบาทอีหยังนี่นะครับ นะครับตอนนี้เราต้องเสียเงินนะครับตอนนี้เราต้องไปเสียเงินนะครับเด้อ สามสิบบาทได้ไงนี่มันบ่ครับ พอมันเสียสามสิบบาทแล้วถนนเส้นนี้แต่แต่ขึ้นมาจากอ่า อ่า ถนนเส้นนั้นก็เสียเงินสามสิบบาทแต่ว่าเสียอยู่ตรงนี้ละมั้งครับนะจุดลงตรงนี้ล่ะ ตรงที่ผ่านมา นะครับ ใครเนี่ยดึงขึ้นมาสหบาท <laughs> พี่น้อง ครับ ตัวตัวที่ครับกล้องติดเลยนั่น นะเขาออกตรงยูเลนนี่เด้อครับพี่น้องเด้อยูเลนนี่เด้อ นะครับเขาจะไปเลนอื่นเพราะว่ามัน เป็นเลนของเฮาเฮาสิไป โอ้โอ้โอ้ กล้องคือเป็นจังซี่บาด เอา เป็นจังซี่พี่น้องกล้องไปทั่วเลยบาดเอา นะครับ เฮาสิไป พหลโยธินหรือบางปะอินเนี่ยนะเฮาสิไปทางนั้นเนาะครับเนาะ บางปะอินเด้อเฮาสิไปนะครับรามอินทรานี่นี่เฮาต้องไปบางปะอินนะครับเด้อเฮาต้องมาถูกทางนะครับ คันเฮาขับรถบ่ถูกทางอันนี้เว้าถึงอ่าพี่น้องผู้เพิ่นบ่เคยมาขับรถเข้ามากรุงเทพนะครับเนาะ นะครับ อันเฮาอ่าตาม จี พี เอส มันก็บางทีมันก็บอกเฮาผิดช่วงเฮาบ่มีสัญญาณ แต่แต่มื้อวานเนี่ยโอ้ยไปวนอยู่ในกรุงเทพพี่น้อง บ่อยากเอ่ยไปวนอยู่กันปึ๊ด อยู่เขต ไอ้ ไอ้สิเว้าฟังเนาะพี่น้อง อยู่ไอ้ เขตอ่อนนุชนะครับ บ้านเนี่ยมันเป็น ถนน อ่า อ่าหยังล่ะถนน
เฉลิมพระเกียรติ
อ่าเฉลิมพระเกียรติรเก้าเนาะ เฮาเลยพิมพ์เข้าไปถนนพระเกียรติรเก้ามันก็ให้ไปวนวนอยู่ นะครับเฮาก็เลยพิมพ์อีกหม่องที่อยู่จริงๆนะครับพิมพ์ผิดเฮาวนหลายเมื่อยแล้วก็เลย <laughs> ก็เลย สิไป เอาจุดใกล้ๆเคียงกันนะครับ ก็เลยไปไอ้ ถนนเฉลิมพระเกียรติรอไอ้รเก้า ซอยสองนะ บานเนี่ย มันก็พาไปเลี้ยวซ้าย อีกร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย นะครับ พอเฮาเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวขวาเพิ่นว่าเอ้า เลี้ยวซ้ายก็ไปปั๊บให้เลี้ยวขวาอีกแล้ว <coughs> ขออภัยนะครับ บานี้ วนออกมาใหม่นะครับวนออกมาใหม่ วนมาใหม่เลี้ยว แยกข้างหน้าให้เลี้ยวขวา เฮาก็เลี้ยว พอมาเจอไฟแดงประมาณสี่กิโลให้เลี้ยวให้เลี้ยวเฮาก็เลี้ยวมานะครับเนาะ เฮาก็เลี้ยวมาตามมา โอ้ย <coughs> ขออนุญาต <coughs> พี่น้องนะครับอนุญาตเว้าเว้าอะไร เจ็บคอเว้าอะไรเจ็บคอ ลืม เอาน้ำไม่กินในรถ นะครับ บานี้ อีก ร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายมันเป็นซอยนิดหน่อยยึกยักยึกยักรถก็หลายเลยเลยซอย โอ้ยถอยกันยากพี่น้องมันยากเนาะมันในซอยเนาะรถหลายเนาะ นะครับ เฮาก็เลยเฮ็ดจังไดก็เอ้า เปิดไฟพาหมากไว้ให้เขาเจ้ามาออกไปก่อน <laughs> ให้เขาเจ้าไปก่อนเนี่ยถอยถอยมาเลี้ยวเขาซอยนิดหน่อยมา ขับตรงเข้าไปอีกร้อยเมตรเลี้ยวเลี้ยวซ้ายมันนะขับไปร้อยเมตรก็เลี้ยวซ้าย ขับไปอีก ร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวซ้ายไปอีกแล้วตรงเข้าไปนะ ตรงเข้าไปสุดทางพี่น้องมีแต่ป่าได้บ่านี่ มันบอกว่าไงวะ
ถึงจุด
ถึงจุดหมายแล้วท่านอ้าวในป่าพี่น้อง เบิ่งดู โอ้ยจักสิเสียจังใดเนาะแสดงสัญญาณเฮาบ่มีนะช่วงนั้นเนาะมันอาจสิสัญญาณบ่มีมันเลยบ่ได้ใส่นั่นเฮาบ่ได้ นั่นล่ะส่งส่งคุณถึงเป้าหมายแล้วพัดว่า โอ้ยเห็นว่าก็ได้เนาะเฮาก็มันเก่งถนนเชิงเบืองนะพี่น้องอันนี้เว้าให้ฟังนะครับนะ บาดนี้เฮาก็หันขี่รถทางด่วนเฮาก็ต้องเบิ่งป้ายนะครับเบิ่งแยกให้ดี หันเลี้ยวผิดมันก็ไปอาดลาดนำเขาเจ้าเลยเด้ ไปบ่ถูกทาง เฮาต้องฮู้จุดหมายที่เฮาไปนำมันสิอยู่หม้องใดจังซี่ครับ มันจังสิบ่ยากเนาะ นะครับโอ้คลิปนี้มันก็ซึ่งยาวแต่พี่น้อง เอามันสิลงจังใดเดี๋ยวเอาคลิปนี้ซ้ำนี้กันพี่น้องมันสิยาวเนาะ เดี๋ยวก็ต่อเนื่องไปเลยกันแล้วกันนะครับนะคลิปนี้ขอบคุณครับพี่น้องที่ติดตามมือใหม่ๆเนี่ยอยู่ข้างหน้า Winya นี่ก็ว่ารถรถมือใหม่เห็นปะ เพิ่นติดอยู่หลังรถน่ะมือหัดขับเลยนะเห็นบ่นั่นนะครับ นั่นล่ะเพิ่นก็สิหัดขับมือใหม่อยู่คือกันเนาะ นะครับเพิ่นก็สิฮอสิมาขับช้าๆคือคือ Winya เนี่ยล่ะเอาคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์เลยครับเด้อคลิปหน้าเฮาติดตามต่อไปเลยนะครับว่าเป็นจังไดนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ